สวัสดีตอนเช้าที่บ้านครับผม เช้านี้ แย่งมะม่วง กินกับกระรอกนะ กระรอกกินไปแล้วสองลูกนะ เธอกินได้สะอาดสะอ้านบ้างมากนะเห็นไหมเนี่ย กินเรียบร้อยเลยนะ ถ้ากินอย่างนี้น่ารักนะ บางตัวนะแทะลูกละนิดลูกละหน่อย นะกินไม่เป็นระเบียบ นะครับผม อันนี้กินแบบให้อภัยได้กินเพราะหิว <laughs> กินเป็นเป็นเนื้อเป็นน้ำ <laughs> อันนี้กินไปที่หนึ่งละ ที่เหลือก็ได้ประมาณทักยี่สิบลูกนะเป็นมะม่วงนอกฤดู นะกับตะกร้อยาวๆของผมเนี่ย ตะกร้อเหล็กทำไว้ใช้สิบกว่าปีแล้วยังแข็งแรงนะ <laughs> ผมเป็นช่างทำเองนะสอยทีหนึ่งสี่ห้าลูกเพราะตะกร้อใหญ่มาก นะครับผม นะฮะ ก็อยากกินอะไรก็ปลูกไว้ในรั้วบ้าน นะครับผม ตรงนี้มีมะม่วงอยู่สามต้น นะครับผม ตรงนั้นปลูกไผ่หวานไว้เจ็ดแปดต้นนะเพิ่งปลูกได้ สามสี่เดือนแล้วเริ่มแตกหน่อแล้ว นะฮะ อยากกินอะไรก็ปลูกนะครับผม อันนั้นกระชายงามๆนะกระชาย ทางนี้เขาจะใช้กระชายแทนขมิ้นครับผมทางใต้ใช้ขมิ้นทางอีสานใช้กระชายนะครับผม นะฮะ ก็เชิญทุกท่านกินมะม่วงน้ำปลาหวานนะฮะ นะเปรี้ยวๆนะมันๆอร่อยครับผมสวัสดีครับผม